รู้แต่สีเหมือนไม่เหม็นเห็นเลยนึกว่า
อร่อย ฝีมือใครเนาะอร่อย
ฝีมือ
คิดว่า
จัง
ตาถา
ปลาหมึก
ไม่ใช่เห็ดก้อนะเห็ดเห็ดธรรมชาติที่มันออกตามเขาน่ะ
เออดูสีเนี่ยเหมือนปลาหมึกไหมคะนึกว่าปลาหมึกเนาะโอ้โห
ลองชิมดูสิ ลองชิมดู
ชิมเลยค่ะ
อืม
อืม
เป็นจังไดบ้านเนี่ย
อืม
บักพริกบ้านเจ้าก็เผ็ดแท้
ฮะไม่ก็
อืมเผ็ดเนาะ อืม
แซ่บบ่เสียงมันดังกึดกึดไหม
แซ่บใช่ใช่ใช่เหมือนเห็ดถอบใช่ไหม
อืม
อืม
ทำไมช้อนเราเยอะเลย
เห็ดถอบเห็ดถอบ
เอานี่ไปกดหนึ่ง
ขอลาท่านผู้
ตอน
เอาเชฟ
ชมไว้เพียงแค่นี้
อ้านกมาละ
ใช่ค่ะ
อืม
อัศวินขอตัวกินข้าวกัน
เชฟ
อืม
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาพบท่านผู้ชม
เอามากินข้าวครับ
มาลงมา
ต่อไปนะครับ
เอาแม่ผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
โอ้ย พูดผิด
อือหืออร่อย อร่อยครั้งแรกนะเนี่ยอืม
อืม อืม
ดูสิ
อ่าชวิน
เจ้าบ่เข้าช่องคอยเมื่อคืนนี่
กินใหญ่เลย ของส่งเช็คยันแน่ๆเลย
เห็ดเห็ดสะเด
เจ้าเข้าไปเม่มบ่
อันนี้นะเห็ดนาดิน
นะ
อ้าวเว้ยจน
ชื่อหยัง
อัศ
นะ
บ้านเราเรียกว่าเห็ด
วินบอก
เนี่ย
อัศ
เขาเขาเขา
อันนี้
วิน
ไปเบิ้งได้ว่าอะไรนี่
อันนี้กินยังไงอะ
อัศวินบ่ชื่อเจ้า
ยายลองเห็ดอะไรจ้ะนี่
อาชวิน
เห็ดอันนั้น
อัศวินมา
เห็ดด้าน
เห็ด
แล้ว
ดินบ่
กอเห็ดกอ
เห็ดกอเห็ดกอแดง
อันนี้คือแกง อันนี้ผักหวาน
อืม
แหม่พูดเหมือนไม่รู้จักเห็ดกอเนี่ย
เหรอคะ
ครับนะกินครับ
สวัสดีค่ะ
ปาด
ครับ
สวัสดี
มา
ครับ
มากิน
ค่ะ
ครับ
ข้าวกันลูกมา
ก็เราไม่เคยไป
ก็เชฟ
อ๋อ
เก็บเห็ดสักทีเนาะ
ก็เชฟยันบอกว่าคอยจะไปกินแกงเห็ดเจ้ายายว่ะ
นี่ อันนี้ผักหวาน
อืม
ผักหวานก็
แต่เห็ดนางโงกนะบ่ทันเขาเขากินเบิดแล้ว
มันไม่
กลิ่นแรงหน่อยเนาะ
ในตู้
อืม
อันนี้อะไรนะลืมละ
อันนี้ใครแกงเนี่ย
น้ำส้ม
ตาถา
ผักดอง
ผักดอง
ดีนะตาถาเขาไม่เอาฟันต้นเข้าไปด้วยครับท่านผู้ชม
ผักดองค่ะ
ทางใบทางการเนาะ
แกบอกว่า เอาไปให้เชฟยันเคี่ยวเลยแค่แกใหญ่
เหมือนอ่า
อืม ดียังว่าเขาไม่เอา
เหมือนอะไร เหมือนผักปักดอง
ต้นใส่ไปด้วยเนี่ยดู
อืม
กัน
ตาถาได้เมียเพื่อนได้เมียไก่เลยเนี่ย
มันมันมัน
เหมือนผักกาด
มัน
เพื่อนเด็ดเด็ดผักยาว
ดองเนาะ อือหือ
ฟันแข็งแรงอยู่
ไอเมียไก่
เพราะว่ายิ่งไกลยิ่งมันพี่ครับ
อ่า
ตาถาอยู่จังหวัดอะไร
เอาอยู่นี่แหละ
อืม
เจ้าอ่ะ
สกล
ฮันบาได้เมีย
คนบุญ
อันนี้เป็นข้าวกลางวันกี่โมงแล้ว
ไก่เพื่อนเจ็ดเด็ดผักยาว
เพิ่งจะเก้าโมงครึ่งกินแล้วอ่ะ
ไผว่าเมีย คอยบ่ได้เมียนเมียตาถาเด้อ
มันบอก
อืม
อันนี้อาหารเช้าหรืออาหารกลางวัน
เป็นผัวเป็นผัว
อืม
อันนี้ก็ตาถาเป็นคนทำ
ครึ่งเช้าครึ่งวัน
อร่อยมากเลย
เอามาอืม
ไม่ไม่ได้ซื้อ
ชอบหลาย
ขอบคุณตาถามมากๆนะครับ
โอ้ยกิน
เพราะว่าเขา
ไม่ค่ะมันมีแต่ผักนะ
กินชาติยากเนี่ยมึงดูเรา
เขาเขา
อืม
อืม
อือหือ
ถ้าซื้อแล้วเขาใส่น้ำใส่ซูนะ
อร่อยนะ อร่อย
อืมแล้วไม่เป็นไรดูไม่อร่อยไม่อร่อย
รดน้ำได้เลย
อืม
รดน้ำได้เลยครับ
อัน
อืม
ผักดอง
นี้อร่อยไหม
ครับอร่อย
นั่น
อืม อร่อยเนี่ย
ฝีมือ
ผักดองผักดอง
เฮ้ย
รดน้ำเลยครับ
ยายทำเองเหรอคะ
ตาถาทางเบิด
อืม
อือหือ
ยายเป็นคุณนาย
เนี่ย
อืม
นั่งสั่งนอนสั่ง
อืม
ยายเป็นคุณนาย
อืมเขาพูดว่าไงหรือเปล่าบ่ต้องเข้าบ้านลุงหรอก เอากับข้าวไปรอเชฟยันเลย อย่ามาสั่งคอยเด้อคอย
ว้าว
ค่อยค่อยค่อยเป็นคนสั่งเจ้า
ยาก
<laughs> เดี๋ยวเขาจะให้เขาไปทำอะไรให้
ผมขอไปสัมภาษณ์ตาถาได้ปะยาย
เจ้า ได้ได้ เห็นอยู่บ่สตาถาเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็น
ติดบ้านให้ยังบ่
ข้าวเหนียวเป็น
เห็นจะม่านติงนู้นยังยังอยู่
ปิดบ้าน
ฮะ
ไม่
แล้วพอได้อยู่ในหัน
ค่อยกินเนาะเพราะว่ามันกลางวัน
มา
แล้วอยู่อีกหลังนึง
แล้วอยู่บ้านหลังหนึ่ง
กินข้าวกลางวันเพิ่งเก้าโมง
เนาะ
มัน
ครึ่ง
มันเลยเข้าไปข้างหลังอีกหลังนึง
เออ
อื ม
ม
อื้อหืออัน
อืม
อันนี้
นั้นมักพริกได้เชฟยัน
อันนี้หลังเล็ก
นะอ๋อ
ที่เจ้ากินนะมักพริกไหน
กับกับบักพริกอยู่ผมอยากรู้ว่าบักพริกใส่มุกดาหารมันจะเผ็ดสำไหน
เออ อุ๊ย
โอ
อ๋อเขาใช้มือกันเลยเหรอ
้
ครับน้ำมือ
อ๋อ ใช้มือ
เขากินมือค่ะ คนอีสาน
อ๋อ อืม
บักพริกเพชรบุญเผ็ดบ่
อืม
สิบวันครับ
พริก
อืม
อืม
ผมไม่กล้าครับ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่อืมอืมไม่ก็เอา
อย่าเด้ออย่าเด้อ
มันไม่เผ็ดดูครับนอนว้า
ไม่เอาเผ็ดเลยเย่เย่เย่
ว กินไม่เผ็ดไม่เผ็ดมันเหมือนพริกพริกไก่ญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่แน่ไม่แน่
เหรอ
อืม
เออเฮ้ยเอ็น
ลองดู
สมัยผมไปเรียนหนังสือญี่ปุ่นผมก็กินแบบนี้แหละ
แล้วให้เชฟยันกินมา
อ่ะกินกิน
ไอเชฟยันกินวันนี้
จริงๆ
ไม่กล้า
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเนี่ย
อย่าไปกิน
ไงพี่
ฮะไม่เผ็ดไม่ไม่ก็
ใครบอกอย่าไปกิน
เอาแล้ว
ทำไมจมูกจะแดงขึ้นอย่างนี้
น้ำน้ำน้ำ
เอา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 
ฉุนฉุนฉุน
ใส่น้
โอ้สมัครน้ำแล้ว
ฉุนฉุนอื้อหือยังเผ็ดเลย
เป็นไง
โอ้โหบอกว่าไม่
เผ็ดที่ไหนไม่เผ็ดหรอก
ยาย
เผ็ดได้ไง
นี่ต้องกินคู่กับนี้ไม่โกะมันจะร้อนๆพอดีเห็นไหมอัศวินอะไรไหม
ธรรมชาติ
กล้าพี่
อร่อย
กินไม่ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เผ็ดเผ็ดอืม
อืมอืม
ำลองดูอร่อย
อืม มันฉุนอะ
เจ้ากิน
อย่า
เจ้าอย่าไปกินน้อยแม้กิน
อย่าไปอมอย่างนั้นไม่
อัศวิน
คำใหญ่ๆ
เผ็ด
อย่าไปเสียเชฟยัน
เออแมน
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
เออ
นี่ป้าน้อยบอกไม่เชื่อเชฟยันตตามหลังเชฟยันมาเลยเนาะ
ว้าว
แหม ไม่เชื่อ
อร่อยค่ะอร่อย
ยายอย่าเอาความจริงไปพูดเล่นสิแม่น้อยเขาก็อายเป็นนะ
บอก
อืม
หาพูดว่าได้ตามหลังเด้อ
แม่น้อยมาก่อนแต่ออกแต่กลับมาถึงที่หลัง
เผ็ดเผ็ดเผ็ด น้ำตาไหลที่ลูกไหล
อือหือ
แสบปากเลยอ่ะ
น้ำกินเขาอย่าว่าเรื่องกี่
คุณนะ
แม่กู
โมง
อ้าว
สวัสดีค่ะ แม่น้อยอุดร
จิ้มจิ้มเนี่ย
อืม
เอ่อเมโกะว่ะ
เป็น
ดูที่ไร
จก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 
ที่ครับ
นี่
น้องนาง
อืม
อืม
อร่อยอร่อยอืม
จะขนาดพวกกินอันนี้ยังเผ็ดเลย
อ้าว น้องนางสวัสดีเมโกะแล้วก็แม่น้อยอุดร
ว้า เหรอ
อืม
สวัสดีค่ะ
เชฟยันด้วย
น้องนางสวัสดีค่ะน้อง
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
นาง
ครับครับ
อาตูมาแล้วมาแล้วครับ
อืม
น้องนางแคนาดานะคะ
แอชวินมาแล้วเจ้าน่ะเนาะ
มาแล้วมาแล้วนะ
ใครอยู่ช่องบ่าวนก อยู่ช่องยายจำลองก็มาหาสลอแสลงในเด้
ว้า
อ ป้าเดินมาสองอันได้ปะเนี่ย
ฝาก ฝากช่องด้วยค่ะ
อ่ะ
ให้ได้แสน
อ่ะ
sub ภายในวันที่ 8 นี้นะไม่กดจะไปรำนะคะ
อืม
นี่นะ
เชฟ
ฝากไว้
ชอบ
ยันได้
ฝากไว้
กางเกงแม่ผู้ใหญ่สวยนะ
ได้ สามล้านแล้วบ่
อืมสวยสวยก็บอกแล้ว
คนดูเจ้าน่ะ
ตามร้านอีหยังคนติดตามสองพันกว่าเนาะ
แม่ แม่แม่ผู้ใหญ่ใส่ชุดสวย
ผู้จับ
แกหุ่นดีไง
ชุดหุ่นดีด้วย
แม่นปะครับท่านผู้ชมบางผมก็มีนะฝั่งเนี้ย
อืม
ต้องตักแกงก่อน
เดี๋ยวเรามาติดตามต่อนะคะ
อะไรนะ
ว่าทำอะไรต่อนะคะ
ก่อน ค่อยเอาพริกตาม
อืม
ไม่ก็ยังที่
โอ้โห
ตักตักแกงแล้วก็เอา
บอก
ครับ
พริกตามเขาบอกเจ้า
อันนี้ตกลงเป็นมื้อกึ่งเช้ากึ่งกลางวันนะคะ
ครับ ครับครับครับ
อืม
นะ เดี๋ยวมีอีกมื้อหนึ่งช่วงเย็นใช่ไหม
ช้อนอะไรมาเยอะแต่ตรงเนี้ย
ก็เดี๋ยวรอ
ไม่รู้มันกองอยู่นะถึงว่า
เราจะกินอะไรตอนมื้อเย็น
ซ้อนใจกันแน่ทำไมมันเยอะ
มื้อเย็นก็กินบ้านแม่ครู
เอาช้อนมาออกซะยายแม่
ไม่
เออมีช้อนครับ
สม
มันเยอะเกินเนาะ
บ้างเนี่ย
ไม่รู้อะ
ค่ะเนาะ
มาเจอกัน
ใครเอามาเยอะจัง
ว่าตอนเย็นจะทานอะไรนะคะ
มาค่ะช้อนไม่รู้จะเอาคันไหนหลงกันแล้ว
ครับผมครับผม
ดู
ใจมั่ว
อืม
ซิดูซิ
ไปหมดเลย
เอาไมโครผมให้เกียรติอันนี้ไมโครอันใหม่ครับผม
น่ากินนะคะหมดไหมหมดไหม
เก่งเลยเนาะ
ครับผม
นี่
เก่งช้อนแม่ครู
โอ้
เนาะ
โอ้ย
โอ้
แต่ก่อนเห็นเขาเจ้ากางเต็นท์นอนแล้วนี่
หยุดไปเยอะเลยนะคะท่านผู้
จ้านอนน้ำมันนี่
คุยใจทุก
ชม
ก็ได้
อันเลย
เออ
ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
รู้ไว้
เอาจะลาไปไหนกัน
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ
อื ม อื ม
โอ้โห
ไข่อะไรเอาไม่ไข่
นี่ อร่อยไหมคะ
หืม
กินไม่หยุดเลยนะคะ
เอาไข่เอา
ครับผม
ใครกิน
พริกนี่ดังก๊อบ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 
ใครเชฟยัน
อืมผม
เออเชฟยานชอบกินเผ็ดๆนะคะ
ยัน
แซ่บอีหลี
ครับผมอืม
เอาข้าวร้อนมา
คุณแสงจันทร์
เอาข้าวร้อนมา
มา อันนี้ก็ร้อนอยู่
มันได้ข้าวก็ร้อนร้อนเมื่อกี้นี้ใช่
อันนี้ ครับผม
กินข้าวเย็นนี่แหละ ค่อย
แม่ผู้ใหญ่อันเป็นคนอยู่แถวนี้ปะครับ
สวัสดีจ้าคุณยายน้องนาง
ฮะ
จะมาจากอื่นอื่น
ก็คนบ้านกอกๆนี่แหละ
คนกกอกนี่แหละ
เป็นคนบ้านกกอกค่ะ
อืม
พ่อผู้ใหญ่เป็นคนบ้านกุนบุญ
เป็นคนสกลนครพ่อนะ
อืมอืมญาติกัน
อืม อืม
สองพี่น้อง
อืมเจะเป็นพี่น้องกันปะ
จะไป กับพ่อผู้ใหญ่
อืมพี่น้องอีกหนึ่ง
ใคร อืมนี่ถามเต้เลย
กับผู้ใหญ่บ้านอาจจะเป็นพี่น้องกัน อืม
แม่เขานะเป็นแม่เป็นเป็นน้องแม่ยาย แม่แม่แม่พ่อผู้ใหญ่นะแม่แม่ผู้ใหญ่เนาะ
เป็นน้อง
แม่แม่เขา
ค่ะแม่
ยาย
ว่ายากแท้
เป็นแม่ของพ่อวะนั่นนี่
ก็ยากเนาะอัน
พ่อผู้ใหญ่นิ่มนะเป็นน้องสาวแม่ยายจำลอง
อ๋อ
อืม
แบบนั้น
ฮะ
ก็
พ่อผู้ใหญ่นี่เป็นน้องสาวแม่ยายจำลอง
เอาแม่แม่พ่อ
บัดนี้
ต้องเป็นของแม่พ่อ
ผู้ใหญ่
บัดนี้
ผู้ใหญ่เอ
อ่า
อจังหวะ
พ่อผู้ใหญ่นิ่มก็จะเรียกยายจำลองมาหน้า
ที่ว่าพ่อผู้ใหญ่นี่เป็นน้องสาวต้อง
แสดงใจนอนเรา
แสดง
หน้า
บนทะเบียน
จะนอนบนเวีย
สาว เนาะ
อืม
ค่ะ
ยับฝรั่ง
ก็บ่ได้น้าสาวแล้ว แม่ค่อยเป็นเอื้อยแม่เขา
ก็เป็นป้าพุ่นแหล้วเนาะ
อู้ มันเรียกน้าสาวฉันที่บ่แม่นก็ต้องเรียกป้าแต่ธรรมดาเรียกแบบใดก็ได้หรอก
อืม
คิดผิด
ค่อยบ่ได้ถือ
อืม
อืม
เป็นเครือญาติกันหลายกันนับกันไม่ถึงอ่ะ
อืม เอาเอาหนู
ไข่ตุ๋นนี่
เดี๋ยว เอาหนู
ไข่ต้มนี่ไข่ตุ๋น เนาะ
โอ้ผักหวานนะบอกค่ะเอาเอาจานอีกไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหนูเอามาให้
อันนี้มันหน้าแต่หรือหน้าแต่ปลอมวะหืม
เอา แม่งก็
เอาหนูหน้าแต่มาเลี้ยงเชฟยันด้วยอืมเชฟยันบ่แม่นหน้าแต่บ่
นะ
อ๋อ
อุ้ยบักแต่เขาไหมดีบ่
อ๋อแม่นบ่
บักภาคมึงเข้ามาจังเดี๋ยววะ ครับผมขอบคุณครับผม
จานจะได้ไอ้นั่นง่าย
อ่า
ขอบคุณครับ
นะถ้าอยากให้เชฟยันกินก็หน้าแต่ก็เอามาเลยสิ
อืม
อืม เอา
แล้วแต่น้องรักของเชฟยัน
สวัสดี
วันนี้บอกจากใจครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับ
ท่านผู้ชมจะเห็นผมไป
มาดามจำลอง
ไปเถียง
นน
ไปดูเถียงนาที่เขาถ่ายทอดสด
นนแต้ม
ทุกวัน
ยาย ยายเชฟยันหล่อเนาะบ่ได้เห็นหล่อเลย
โอ้ยถูกต้องครับ
อ่ะ
มีคนเขียน
ค่อยค่อยบ่ได้เว่าเล่าหล่อเด้
มีคนเขียนนี่ดีบ่ยายหรือว่าเองเอง
มาก็แม่นอีหลีตัวนี้
อ้าว
ไม่แล้วบ้างแน่ยายเบิ่งดูรอยดี
แม่เจ้าว่าเห็นข่อยเป็นคนขี้ตัวไปได้
ๆไหนแม่
เอาไม่แล้วบ้างแน่
อืม
นี
มันแน่แม่ครู่ไร
แม่นบอกแม่ผู้ใหญ่คนบอกเองหรือว่ามีคนเขียน
นี่ ยายเชฟ
อ๋อ F F C
ยันรอเนาะ
อืม
อ๋อ F C
อืม
เห็นไหม
อีตลกอีตลก
ขอบคุณหลายๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
มากินพิซซ่าร้านผมฟรีเด้อผู้ใดเขียนบางหนึงนะ
หนู ป้าจำลองบอกให้เซฟเซตยันเลยว่าซั่นนะบ่แม่นเซฟไรเซต
เสร็จแล้ว
เซตยันว่าซั่น
อื ม
ไปหานัดหน่อย
อ่ะ เออไปหานัดหน่อย
อาร์ตด้วย
อืม
ก็นัดนัดแล้วจะไปอยู่นัดก็จะปิด
เขาไม่ขายอ่ะ
ก็ไปเที่ยวเล่นบ้านเขา
อืม
อืม ก็ไปหาทุกคนตั๋วมา
อืมกลับไป
จะไปหาตาดอนด้วยไม่ใช่บอก
ครับตะดอนตะดอนจะมาหาเราเย็นนี้
เดี๋ยว
ตาดอนอยู่ตะพุ่นเจ้าสิเข้าไปได้
ตะดอนมาหาเราเย็นนี้ครับ
นัดกันแล้วแกจะเข้ามา
บ่
เย็นนี้ก็จะมาบ้าน
หนูหนูหน้าแต่บ่แซบจ้ะว่าซ่าน <laughs> FC เด้อบ่แม่นยายเว้าคอยอ่านไปตามนี้เด้อ
มันบอก
อ๋อคุณ How are you บ่
แอดดี้บอกยายลอง อ่านด้วย
How are you family
อืมอ่านอยู่นี่นะ
อืม